สบายดี สบายดีอีกรอบพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแลงบาดนี้ ตะเว็นตกแล้วยังบ่ได้เมือพี่น้อง ยังบ่ได้เมือเนาะ เพราะว่า
สบายดีพี่น้อง
อิหยังกล้องเฮาคืออันนี้แท้ อันนี้คือสลัวแท้ กล้องเฮาคือมืดแท้
เปิดไฟได้ติ
เปิดเลย
เปิดบ่เบิดเลย
ยังบ่ทันเมือเนาะพี่น้อง
จัดงานแฟน
ยังสิจัดของ อันน่ะ ของทำบุญนี่แหละเนาะ เขาเอิ้นคุอีหยังเกาะ
ถวายสังฆทาน
คุอัฏฐา
คุอัฏฐา
อัฏฐาถวาย
ถวายสังฆทานเนาะ หากัน นี่พี่น้อง สาวจ่อยก็แวะมาเห็นเวียก ก็เลยอยู่ซอยก่อน สาวจ่อยก็ได้
ป้าดำก็มาจัดของซอยแม่ใหญ่เขียวเนาะ ทำบุญทำศีลนี่แล้ว
โอ้ย เอาเสียลงไป อี เอาเสียลงอี
มันได้ที่ไหนนะ เอาหอกผูกแล้วนะ
สาวแพงอันจัดกับแม่ใหญ่เขียวหาก็ได้แปดคุ ยังขาดอยู่เจ็ดคุ
มันปิด เอามาหอดนี่แหละ ปิด ปิดแล้วเอาไปทิ้ง เอาไปปิ้ง
ตัดออก
ตัดมันบ่ติด
อันนี้ตัดเลย
มันบ่ติด
แม่นซะบ่
บ่ติดยาง
ต่อไป
น่ะ โอ้ยยังบ่เชื่อ
เขามี เอา เขามีถุงยางอีหยังสะถามน้องก่อนดิ เอามาหุ้มนะ
ถุงยางแบบขอบเนาะ
ถุงยางแบบแข็งๆ นะ
ยาอันนี้โลดเฮานะ สบายดีพี่น้อง แม่ใหญ่เขียวเตรียมเครื่องถวายสังฆทานเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ในคุนี่มี 21 อย่างเนาะพี่น้อง 21 อย่างพอดี สวดคุ
มูลค่าพอดี 480 เลย
480 มูลค่านะ 480 ต่ออยู่ในคุนี่
แม่น บ่ไล่ถึงคุเด้อ บ่ไล่คุ
บ่ไล่คุ ถ้าไล่คุได้คุกิ่งเท่าใด
คุนะบ่ ถ้าไล่คุนะ คุหนึ่งนั่น
คุหนึ่ง
นั่นหาบหนึ่งตกอยู่
กิ่งหนึ่ง 50 บาทบ่
อ๋อ กิ่งหนึ่งตกอยู่ 35 บาท
บ่แม่นบ่ เดี๋ยวนี้คู่ละ 40 บาท
เออ สิแม่นแล้วบ่มื้อนี่
480 บวกใส่ 40 บ่
กิ่งหนึ่งมันตกอยู่ โอ้ย
เจ้าว่าเมื่อกี้นี่เท่าใดก็แม่ใหญ่เขียว 480 บ่ เจ้าว่ามูลค่า
480 เฮาบ่ได้ไล่คุ
เออ 480 มาบวกใส่ 40 เป็น 520 พี่น้อง มูลค่าแต่ละชุดนี่รวมทั้งคุ 520 เนาะ บัดนี้ 520 มาคูณให้ 15 ชุด บาดนี้ จักสิเท่าใดแหละ สาวแพงกะเบิ่งไปบวกลบคูณหารมาก่อนแม่ อยากบอก FC เด้ว่ามันเท่าใดเนาะ พี่น้อง สาวแพงบวกออกมาแหละ
ครบแล้ว
อันชุด 520 มาคูณให้ 15 ออกอยู่ 7,800 พี่น้อง ป้า ส่ำเครื่องอันสังฆทาน คุอัฐะนี่เบิด 7,800 เนาะพี่น้องเนาะ
70 65 บ่ด้วย เจ็ด
โอ้ สาวแพงอันเตรียมอันของให้แม่ใหญ่เขียวจัด แล้วบัดนี้คุมันเบิด ก็เลยสิจัดเป็นอันชุดไว้ ใส่ถุงยางไว้ บัดมื้อได้คุมาแล้วก็เอาออกแต่ถุงยาง จับใส่ จับใส่แล้วเนาะ แม่ใหญ่เขียว มันจะง่าย เฮ้ย จัดเฮ้ย โตอย่าลงเด้อ เองน่ะลง เองน่ะเจ็บหัว เองน่ะสมองเองบ่ค่อยดี นับฮอด 20 แล้ว โต 21 น่ะมันแม่นหยัง 21 เฮ้ย 21 อย่างเด้อ น่ะเด้ เฮ็ดแบบนั้นแหละ
ตัวหนึ่ง 70
โตน่ะป้าดำเฮ็ดแล้ว แล้วตอนนั้น ป้าดำกองแล้วแล้ว แม่นบ่ 21 20 บ่เฮ้ย เบิ่งดูตัวใดมันบ่ครบนะ เดี๋ยวสาวแพงสิไปเปิดไฟฮ้านก่อนพี่น้อง มันมืด เดี๋ยวลูกค้ามามันสิบ่งาม เดี๋ยวสาวแพงสิเปิดก่อน เปิดไฟก่อนพี่น้อง ไฟก็เปิดหลายๆ ดอกมันจึงหุ่งคัก นี่ เอาทั่วห้องโลด มันจังสว่างไสวเนาะพี่น้อง ส่ำเซเว่นอีเลฟเว่นโลด ป้าดำก็มาเฮ็ดงานซอยแม่ใหญ่เขียวพี่น้อง พอได้เงินใช้เพิ่นก็ได้ เพิ่นก็ให้อยู่ จักเดือนเท่าใดแหละ สาวแพงก็บ่ได้ถาม บ่ได้ถามเพิ่น จักเพิ่นให้เดือนเท่าใด ยังบ่ได้ถามเอื้อยเนาะ ว่าแม่ใหญ่เขียวให้เดือนเท่าใด อ่ะ สาวแพงก็สิเข้าไปจัดอีกพี่น้อง เพราะว่าตะเว็นตกแหละ สาวแพงก็อยากเมือเนาะ สาวแพงก็ขี่รถไฟฟ้ามา ตามันก็บ่หุ่งแน่ อีกอย่างสายตาสั้นแน่ก็บ่ค่อยเห็นหุ่งปานใด
เออ หลานจะได้ลูกเนาะ
ลูกย่างน่ะเนาะ อ้อนบ่
นี่พี่น้อง จัดแบบเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เป็นคุ อ่ะ ก็ได้แปดอัน อันนั้นก็สุด อันที่มันบ่มีคุใส่ก็ฮะ ได้เจ็ดสุดนะพี่น้อง ใส่ถุงยางไว้ เตรียมไว้คักแน่เนาะพี่น้อง บุญกับวันที่ 23 เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 23 ก็มีหมอลำเรื่อง ครบงานตามประเพณีกะหมอลำเรื่องเนาะ แม่ใหญ่เขียวเพิ่นมักหมอลำเรื่องพี่น้อง เพิ่นสิเอาหมอลำเรื่อง งานตอนแลงเนาะ วันที่ 23 กงกับวันเกิดน้องอาเต้เลยเนาะพี่น้องเนาะ กลางตอนเว็นยามเช้านี่กะกะเกียมของอยู่ของกิน กะเกียมปัจจุปัจจัยเนาะ หลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็ตอนเพลก็สังฆทานเนาะ เอาย้ายกระดูกเนาะพี่น้อง ย้ายกระดูกจากธาตุที่อยู่ในเดิ่นเฮือนแม่ใหญ่เขียวค่ะ ลงไปไว้อยู่วัดบัดนี้เนาะ ก็เป็นธาตุแม่ของแม่ใหญ่เขียวนั่นแหละ แม่ของแม่สาวแพงนั่นแหละเนาะ แม่คนเดียวกันนั่นแหละ สาวแพงก็สิเมือเนาะพี่น้อง เพราะว่าค่ำมืดปืดตาแล้ว เอารถไฟฟ้ามาอีก จักสิเห็นหุงทางเมือหรือบ่ น้องกลับมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง กลับมาบัดเห็นลูกชายไห้งากๆ อยู่ อ้าว เพิ่นได้ทรงผมใหม่พี่น้อง ใส่ทรงผมใหม่มาให้มาม่า มาให้ป้าป้า ให้มาม่าเบิ่งดู ให้มาม่าเบิ่งดู โอ้ย ไห้หยังน้อบาดนี่ โอ้ย ไห้หยังน้อ ไห้หยังอันน่ะ บ่ละ อย่าบอกนะ ไห้อีหลาหยอก เดี๋ยวสิให้เอื้อยบุ้มมาถามเป็นหยังจังไห้ เอื้อยบุ้มขายของ ร้อย มาถามเพิ่นดู เพิ่นเป็นหยังจังไห้ ทรงผมใหม่ก็โอ้ย เฮ็ดผู้บ่าวเกิน พ่อกะทั้งงอน โอ้
สบายดีพี่นะ สบายดีหวานนุ่ง
เอื้อยว่าเศร้า <laughs> เศร้าปรับ อันนี้มันมาเล่น อันนี้นะ มาเล่นหาสัญญาณ <laughs> ซื้อตะปู เฮ็ดคอกไก่บ่
ไปตอกคอกเห็ด
เออ โอ้ย ป้าก็ลืมคอกเห็ดเบิดมื้อ ยังว่าคอกไก่
เบิดมื้อ ยังบ่ได้ไปเลย
บ่เฮ็ดขายบ่เดี๋ยวนี้
เอ้ย ดอกไผ่พี่น้อง นี่ ดอกไผ่ซื้อมา
หมดแดง
อิหยังละโคมไผ่บ่เคยเขาเอิ้นอันนี้
โคม
โคมไผ่ลายดอกไม้พี่น้อง
มาทอง อันโคม
โคมไผ่ซื้อมาแต่หลวงพระบางพี่น้อง งามอยู่เนาะ
ลงไป อิหยังอ่ะ เฮ็ดหยัง โอ้ย เฮ็ดนั่นนะ
ยืม
มาเบียดขี้ไก่มา ที่นอนเนาะ
นี่ไง กลัวไม่กินจ้ะ
เดี๋ยวจะเฮ็ด บ่เอา บ่เอา
บ่เอานี่
เออ
มีกะมีกะลูกแหลนเลย ฮู้แหลนแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งทางนะ มีกะมีกะ นะแหลนหน่อยเลย มีกะมีกะ อันนี้ใส่ส่งผู้บ่าวนะฮะ ใส่ผู้สาวยิกแม่อยู่บ่เบิ่ง โอ้ย โอ้ยผู้สาวยิกแม่ก็โห อีหยังอ่ะนะ
คือดีเจ
<laughs> บอส เบิ่งเบิ่ง บอส
คือดีเจ
กินข้าวกับหยังอ่ะนะ
บ่
ต้มไก่เบิดแล้วลูก
จะนับมัน
น้ำมันน่ะแล้วน้องแฮงกิน
สดน้ำเอาเข้า
อิหยังล่ะ ป้าซ่อมรถถีบให้ใหม่บ่ โอ้ย ขี่ก็คือสิลกนี่ อ้าว ไก่ยังบ่นอนอยู่ไก่สามโตนี่ คันป้าบ่เอานอนแล้วบ่จักนอนได้อันสามโตนะ ซ้ำเด็กน้อย ไก่กะคันนั้นเคยเฒ่าบ่อยู่นะบ่ได้นอนนะฮะบ่ไหว ห้องอึกกระถึกก็ได้ ถ่าเอาเขานอนได้นี่นะ สำลูก <laughs> เฮ้ย จะลองห้องมันเด้อเฮ้ย เอ้า คือมีสี่โตบัดนี้เฮ้ย คือมีห้าโตบัดนี้
เฮ้ย สองโตกับแม่มันไปไข่แล้ว
ใส่ไก่จิกเจ้า
เนี่ย สามโต
พี่น้องเอ้ย คันจับสองโตไปนอนน่ะกะ คันบ่ครบสามโตน่ะก็บ่มีนอน
มันออกนั่นแล้ว
ปีกเลย
เนาะเฮ้ย
นอกปีกแล้ว
คันเอาสองโตไปนอนนี่ คันบ่ครบสามโตก็ฮ้องอึกกระถึกแล้ว
ต้องครบสาม
เออ คันครบสามโตจังเซาเสียงนะ
กระโดดมาคือเก่า
มันจะกระติ๊ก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 อยู่แล้ว
สามโต ครบสามโตยังว่านอน ตอนแรกนึกว่าเป็นไก่แม่นอน แล้วไก่ผู้แล้ว
คันบ่ครบสามบ่นอนเลยเนาะ
เตะกันนี่ รุมกันเองสามโต
ตอนไหนบอยเอาไปนอนสองโตฮ้องกระถึก
ยังว่าหิวข้าว ยังบอกอยู่ ลูกหิวข้าว มัน6 โมงกว่า 7 โมง
โอ้จักแม่นยังนางอันนี้บัดมือบัดเว้นอันนี้นะ
บ้าบ้า
อืม ยัง
บ้าบ้าบ้า
อืม
ขอบใจยัง
โอ้ยถอด
แม่
รอบคอกงอไห้ ทูเจ้า
ปัดไปทางใดทรงผมน่ะบ่คือบ่เห็นปัดไปทางใดคือเจ็บแจะอยู่ในหน้าผาก
ต้องปัดใส่เยี่ยว ปัดนะ มันต้องใส่ น้ำยาเซ็ตผม มันจะแต่งทรงผมนะ มันจะแต่ง
ไปขึ้นกินดีๆบัดขึ้นนั่งกินดุ นั่งนั่งขึ้นนั่งดีๆ เอาเมกาสิครบครบอันนั้นเร็วๆครบขาเร็วๆขึ้นเมกาสิครบขาเอา เมกาสิครบขา
ปลา
ขึ้น
ปลาหัวเน่าครับ
มาเนี่ยก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง รอชมคลิปหน้าเด้อพอๆกันมื้ออื่นเช้า